จังตาย
เขา
เล่าให้ทุกคนฟังในไลฟ์สิ ให้หนูทำละครได้หรือปะ
พี่มาทำละครอะตอนจังตอนรู้ที่โรงพยาบาลส่งมาบอกว่าจังไม่อยู่น้อง
เศร้า
จำไว้อยู่
น้องก็จะไปพี่เก่งเขาก็รับโทรศัพท์ใช่ป่ะ
นี่ไงโทรศัพท์อ่ะเล่า
เออเสร็จแล้วเขาก็ถามว่าหนู
อืม
เดี๋ยวพูดแล้วร้องไห้อีกละหน่อยอะไม่
อืม
ทำไงอะ
ไม่ร้อง
หรอหมอบอกว่าอะไร
ดีมากเลยตอนบอกว่าหมอว่าน้องหมดสติไปแล้วแบบปั๊มหัวใจ
จะให้ปั๊มหัวใจไหมจะให้เจาะเจาะไหม
ปั๊มหัวปั๊มหัวใจอยู่แล้วปั๊มหัวใจใหม่ไหมให้ต่อท่อช่วยหายใจไหม
พี่บุ๋มเลือกที่จะปล่อยน้องเพราะไม่
นี่ก็เลยบอกว่าพี่เก่งไม่ต้องหรอกค่ะปล่อยให้เขาไปสบายเถอะพอสิ้นเขาเขาว่าปล่อยเขาไปสบายเถอะ
อืมอืม
แล้วหมอหมอ
อยู่ในร้านสุกี้จินดา เกิดขึ้นคือ
จุ๋มก็
แล้วมือถืออะไรอยู่
มันถือไอติมมีเฉว
มาถือไอติม
จุ๋มกำลังถือถือปลาอยู่
ไก่ไก่ไก่
ไก่
ไก่ไก่
ชิ้นสุดท้าย
พี่กินไก่ไม่ลงแล้วนะ
ไม่แล้วก็หยิบจะจะกินไม่กินจะกินไม่กิน
จะกินไม่กินจะกิน
พี่ก็กิน
พี่จะกินไก่ไม่ลงแล้วนะ
พี่กินไก่ไม่ลงแล้วชิ้นสุดท้าย
แต่หนูยังกินไอติมได้อยู่นะ
แต่หนูยังกินไอติมได้อยู่นะ
จางไปแล้วอ่ะ
แต่คนเราต้องอยู่
พี่บุ๋มเราทีก็ร้องไม่หยุดชีก็ร้องไม่หยุดพี่บุ๋มไม่เป็นไรหนูเชื่อว่ามันจะไปเกิดเป็นคนเดี๋ยวมันจะเกิดไปเป็นลูกพี่บุ๋ม ลูกฉันก็ตัวเหม็นนะสิ
คือมันหลายอารมณ์อะแม่
แบบเนี้ย ให้หนูเป็นไบโพล่าปะ
ไม่แล้วหมอโทรมารอบสอง
คิดถึงตอนที่มันอันนี้เนาะ
คือความบุ๋มอะ
ไม่เป็นไรนะพี่บุ๋มเราก็ไม่รู้จะปลอบอะไรไงเดี๋ยวเขาไปเกิดไปเป็นลูกพี่บุ๋มหนูเชื่อเพราะว่าคนมันก็เหมือนลิง แต่ลูกฉันต้องตัวเหม็นนะสิ
หมอก็โทรมารอบสองอีก
แต่ลูกฉันต้องตัวเหม็น
ช็อตหลังจากนั้นขำ แล้วก็กลับมาร้องไห้ใหม่อยู่อย่างนั้น
กลับร้องไห้อีกเพราะหมอโทรมารอบสองเพราะว่า
กลับมาร้องไห้อีก เออ
เออไม่ต่อท่อแต่ปั๊มให้อีกห้านาทีนะคะ
อยู่อย่างนั้น
น้องไม่ขึ้น
อ่าปั๊มให้อีกห้านาทีแต่น้องไม่ขึ้นมาแล้ว
คืออย่างเงี้ย ร้องจริงพยายามให้น้ำตาลดลงพื้นอะแต่ไอติมกินหมดเลยนะยังกินอยู่
ร้องอีก
ก็
ตลก
นั่นแหละ
อยู่นี้
มาก
แล้วพอไปถึงโรงพยาบาลฉันก็นึกว่าจุ่มเข้าไปคนแรกเปล่าจุ่มก็นั่งรอบอกว่าทำไมจุ่มไม่เข้าอ่ะ
จุ่มนั่งรอจุ่มก็ไม่กล้าเข้า
จริง
จุ่มไม่กล้าเข้าแล้วพอเริ่มเดินปุ๊บพอเริ่มก้าวปุ๊บ แต่ตอนมีเพื่อนยังสนุก
เออ
ตอนล่าสุดเมื่อวานพอหลังจากทุกคนกลับ
คืนห้อง
แค่เปิดที่ตัวเองพิมพ์ปุ๊บก็ร้องไห้เป็นหมาอยู่ในห้องน้ำหนึ่งรอบ
ก็ดูได้ไง
จริงแต่มันซา
ขึ้นไปนอนอยู่บนที่นอนก็ร้องไห้อีกรอบ
ซา ลาให้เราทำใจตั้ง
ใช่
เออใช่
สิบกว่าวันไงที่เขาป่วยอะไรอย่างเงี้ย
จริง หมอบอกให้เราเตรียมใจอยู่แล้ว
ช่วงทำพิธี
ขวัญบอกพี่บุ๋มจริงขวัญตลกมากขวัญเอ้ย
เราวันนี้ก็เลยส่งไปเขาให้เขาไปทำพิธีแล้วให้พระสวด
อืม
เดี๋ยวให้ส่งกลับเหมือนเดิมเนาะ
คิดได้ไงลูกจะตัวเหม็นเพราะว่า
เหมือนเดิมค่ะ
ก็มันไอจังมาตัวเหม็นแต่กระดูกเขาก็ดูกะดูแก่
เพราะว่า
ไหนขอดูบ้างสิ
ครับ
เอากระดูกเขานิดเดียวเองนะเนี่ย
มากสำหรับวันนี้
น้อยมาก
คือ
อืม
พี่จัง
อืม
ขอตะกร้า refill
คุณแม่พี่จัง
ไหน
เราอะ
กระดูกมันเป็นรูรูพุนหมดแล้วอะ
อืม
ในอายุเยอะอะ
เหมือนกระดูกผุ